สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีตอนแรงๆมื้อนี้พาเด็กมากินกับปุ้นบ้านสาววันจ้า
จ้าบ้านสุดท้ายมูเนาะ
นี่จ้า มันก็ตอกของหมูของมากับบ่แล้วดอกจ้า
ไปดี
แล้วพาเด็กมากินกับปุ้นจ้า
นั่งค่ะ
กล้องหน้าและกล้องหลัง
แขกคนจากเมืองมันอุ้ยไปเอาขนมมาให้ก่อน นั่งค่ะจากข้าวเด้อ
ไปพี่น้องมาจ้า
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็โพเพเวฮอดบ้านสาววันเด้อจ้าบ่ได้มาแต่เช้าจ้า พาเด็กมากินกับปุ้นพากระตอกของม่วงกันแล้ว
จ้า
ตอกบ่ได้แลกดองยาว
อืม
ดอกกะตีใกล้กับเราเนี่ย
โอ้ยว่าเวอร์
ที่กับที่
เฮ็ดได้ใส่
อยู่เทิงไปแล้ว
เครื่องใด
ของหูเก่าไปแล้ว
มันดู
นั่นเด็ดถ้วยนี่เด็ดถ้วย
อืม
กินแล้วแม่เอาไม่เยอะ มันจะกินแต่ขนมมก
ไม่เยอะก็ไม่โคเว
เออไม่เอาคมแห้งนะกินเลยนะ
รักกันไหม
แน่เออ ขันเยอะก็กินน้ำตู้ อายุติดไก่
เอาแต่ว่าฟองเปล่า เอาน้ำลายเลย
ติดไก่ป้าด้วยติดไก่ป้า
เก็บว่า
จับเสื้อร้อยละเสียนำมาเจอ เหนียวบ่ จับเสื้อ จับเสื้อบินลุงเสือเสื้อ
ลุงเสียเซอร์เฮอเลยจับเอา
จับเสื้อบินป้าเสือเสื้อนี่จับเสื้อบิน ยับเคยเด้อผ่าป้าตะแลกตะแบงบีแต่เด้อ
อืม
ไม่ได้คลิปมาจะพูด
เลี้ยวตายมาแต่พูดกับบริได้แห้วออก
มีได้มือกล้องมีได้มือกล้อง
เนี่ยจับกล้องอยู่อะ
พอดี
แต่เข้ากินเบิดป้าเพิ่นเด่นเนาะ
เบิดกับเบิดบ่ได้ว่าอยากกินบันได้ดอกยันอยากมาซื่อๆดอก
ไหนครับว่าน้ำบ่เฮ้ย
อืมนะครับเบาๆน้ำ
จะลูกคู่
เมื่อนี้ยังสิ
แล้วได้ได้จักโตหมูนะ
สี่ห้ายังสิได้ไปแว่บอกเจ้าของหมู่อยู่ว่าสิแบบมือแล้วมันสิ้นดับก็ได้แปลเด้อมือนี้มันสิ้นดับ
อืม
น่ะเห็นบ่
เออ
บ่เลยเลยสิใส่มืออื่นนี่มืออื่นนี
อ้าวบ่ได้ขึ้นว่ามันสิ้นดับบ่ได้คำแล้วเขาว่าสิ้นดับ
่ น่ะ
เลขออกยังบ่ซื้อเลขหมู่มันสิถูกอยู่ข่อยนี้
มื้อนี้มันออก
ออกเจ็ดสองกับศูนย์สอง
นายเอาห้อยตัวเก่านะ
เออ
เฮ้ย อันเขาต่ำกับตายให้เบิ่งอยู่กับบ่ได้ซื้อ
อืมฮึฮึว่าออกแล้วเราบริขึ้นม้อยขึ้นมิ่งไปซื้อซาเจ็ดเก้าเจ็ดโอ้ระดับไตไหว
งูเห่าอะ
เมื่อยม้อยดิ ซื้อเจ็ดเก้าออกเจ็ดสองพี่น้องเอ้ย
พันยังนี่นะบอ เกี่ยวกับ
จะพันอยู่บ่จะบรินอนเมื่อคืนนี้
พันเกี่ยวไปกับเจ้านี่แหละ
มีได้นอนนี่เหรอกลจะจะอันฮืออยู่
คอยนอนเจ้าเมื่อนะคอยปั๊บคอยตื้อแล้วกับบัดนี้คอยนอนรับต่ออีกจักหน่อยเมื่อเขาพุกคอยอีก
อ๋อพัน
มากินแล้วแม่วัน
กินเลย
อืม
วันนั้นก็อยากอดกินแล้วมันบ่อยากอยู่ท้อง
กันอยู่บ่เอาเจ้าบ่กินบ่เจ้านะ
มันบ่อยากอยู่ท้องไอ้กินเมื่อวานนี่ก็กับมันบ่อยู่
เป็นอะไรคือโบโย
อ่าบ่อยู่แต่ว่าเที่ยวลูกๆอยู่บ่คืน
อืม
ตอกซัดเครือกู
อยากจะลูกๆบ่
ไปที่กินขนมข้าวต้มนี่มันจึงอยู่
พี่น้องกายหน้ากายตาด้วยพี่น้องเอ้ย เห็นนี่บ่อืม เมื่อนี้ก็มาทุกคนคุมโทนนะจ๊ะ ใส่เวทตาดุงตาดำเกือบบีหีแตกจ้ะเออ
ลูกใต้ผ้าไปสแลกดินใต้เกือบหยีแตกจ้า
ลูกสัน
เท่าไหร่นะจ๊ะ
เกือบสมบีหีแตกว่าซั่น
ในบอนทางที่ขึ้นทางแดงอันไปขึ้นตะพานเด้
กล้องแจ้งแฮงพี่น้อง
ในให้หน้าคณะ
ไปเอาหมูเหรอรวมมา
อืม
บอมาพี่แล้วรัดมาทั้งโคกว่าจันที่พูดรถไง
ครับยาก ลาดมาบอดเหยียบที่พูดแต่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 แล้วเนาะ
มันหอนก้นน้ำขับปุ่นเค็มเบิดอ่ะ
เห็นบ่
ฟังแล้วกินมาอีจะแห้ง กินมาอีรอเลย
แต่เพิ่นทำละ
แล้วบ้านให้หุ่มไปพุ่นมาเสร็จกินข้าวปุ่นก่อนค่ะวะ
เออ
จังเลยจังไป
จ้ะ
กิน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 มันต้มยาไปแล้วผ่ารถแสลงฮะโหน้ำมาจับโหน้ำมาจับอยู่ เพราะว่าคดีสายเสื้อเกซี่บินมันแห้งจะมีจะแรกก็เสื้อเกหนึ่งเกสองก็จุกเลย
โอ้ยเยอะกี่ที่ได้
เจซี่ได้เหมือน
เกซี่แห้งแล้ววะดอกมันบ่ไป
แล้วมีจะไป
บ่เฮ้ยถ้าบินยังแห้งใส่เกซี่มันเจือกมันก็บ่ได้แห้งมันบ่เจือกแต่คันใส่เกซองมันแห้งมันติ้ว
เออข่อยผู้หนึ่งในท่านพ่อดินดินทรายแล้วบิดไว้ๆหลด
อืม ข่อยข้างข้างเขาดินใจข่อยตกเกซับเกซี่เดี๋ยวใด
ท่านขี่ค่อยๆแล้วมันเจือกเนาะ
อืม
มีโซ่ด้วยสนใจ
ถ้าเวลามันเจือกติ้วมันก็บ่แห้งเลยเด้เอาบินมันหยุด
เรามันจะโดด
มันคันเกซองเกซับมันแห้งเด้
เออมีดู
ลงแหละแล้วแหละ
มีอยู่
ซ้ำว่าบ่ได้อันนั้น
ปากไข่นี้
บอก
มานะซ้ำบ่ได้ขี่รถน้ำบักบิ่นย่างมา
บ่นะ
ถ้าดิซ้ำบ่ได้ให้ย่าง
เอาเดินลงย่างบ่
ย่างตามเสื้อผู้จะได้มาฮอดทางแดง
อ่ะเราโดนลงอีก
เดี๋ยวมันบ่ไปเลยเนาะ
นั่นเจอ จ้า
วันบ่กินบ่วัน
ร้านนางกินแล้ว
กินเลยบักสูงสูงหนึ่งตัง
พยานเลย
กาหนาอีกตอนพี่น้องบาทนึง เห็นเหรอ
แต่สู้แต่ว่าเขาจังเห็นเนาะ
อืม
บ่อยากให้เขาเห็น
อืมนี่
กินเบียร์แล้วกินหยังดีกว่า
น่าจะกินได้เบิดบริษัทกับเปลือกเลยกับซานทำอย่างนะ
อืม
สูงกว่าจะ
นี่ระบาดมามันบ่ไป
ไม่ได้
นั่นแหละสิเป็ดนะ
เจ็บแขวเนาะ
กินรสแปลงเขาแซ่บบ่เคยกินก็กิน
เมื่อไหร่จะกินไหมโอ้ยเมื่อนั้นก็ดึงแขวมาเพื่อสิไปกินได้มากนะโอ้แขวซูนกับน้ำตาก็อยากไหล
ครับ เอาบ่ได้ใส่เลือดลายเด้
เมื่อนั้นน่ะ มันก็เลยแซ่บ เป็นอะไรขนมแซ่บอยู่
ดูว่ามันแซ่บน้ำกะปิบ่อืมแซ่บ
อืม
อืมบ่ได้เอากะปิลงมาให้ครับอยากกัดอยู่อยากกินน้ำพริกอยู่
โอ้ยยาเลย
อืม
แบบว่าใส่บาตรเท้าเนี่ยโพเนี่ยคู่
เอามากิน น้ำกับพอดีขออ่อนก้นพี่น้อง น้ำขับปุ้น
บินมันหมดเลยยังผ่าเจิกดินสายนะบิน
เจอแล้วบาดนี้นะ
เมื่อนี้ยังจะไปส่งไก่ให้ ให้แขกอยู่
ใครไกลบ่
อืม
ไปตัว
ได้หกตัว จะไปส่งไก่ให้แขกอยู่เมื่อนี้ครับ
สิบบาท
พยายามผักสลัดเนี่ยต้องเถ่าเบา
จ้ะ ใช่ไหม
จ้ะ
แซ่บ
แซ่บอยู่ มันผสมกินเมื่อนานผสมลีลอ
เมื่อใด
มือบุญบ้านสินะ
เบ้าน้ำเรายังว่าอย่าเฮ็ดสมด้วยอย่าเฮ็ดสมด้วยแล้ววะ
อืม มันคือน้ำตาลกับกินไล่
พอไปได้จิ้มมองในกดกระซาบพี่น้องกระสมเลยนะอืม
มื่อนี้มักเล่นกับบ่ได้
วันนี้บ่มีมักเล่น แค่จะพอเห็น
มึงเลยบักบินนะครับคอแข้งมีจักงอกก็ได้เพราะมันไปเองก็ได้รถกะ
อืมคอแข็งดีหรอ
เฮ้ยที่ขับตะเวนปุ๊บ
วัง บ่ายบอก
สามโมง
สองเถ่าเด้สองเถ่า
สามโมง
สองสามโมงมาพร้อมกัน
พร้อมกันนะ
ไม่ได้เทียบกันมาบ่
อืม
ยังบ่เห็น
เขาก็ได้ยินเสียงสับปะบูแว่วๆเออเราก็ได้มารับกัน
ตะบัวเหย อืม นั่งมาตอนกลางคืน นั่งเอาหากินแต่กลางคืนก็
จ้า ลูกค้าแล้วลายไปจัก ปีซาลอนเรา
อืม อาจจะแมน
จะไปใช้บริการยัง
เอาไปขับไปจ้องจับ
เขาซองมึงอยู่ได้มือนะ
อ๋อ
ยังไปยังปะขั้นหัว มันขั้นสักก่อน แซ่บอยู่แห้ง
อ้าวแห้งพี่น้องมันนี่นะผมมีลมเลยนี่นะ
อ่อนเลย
สงัดอิงติ้งอยู่
กันยังดีอยู่เลยเนาะมาถึงช่วงนี้ตอนเท่านางตอนเนาะ
บ้าน
โอ้ยมาลองเที่ยง
ตอนกำลังเที่ยงนะป้าโถ
บ้านนี้พี่พูดบัดอู้ได้มันบ่ล่มบ่เนาะ อืม ไปแล้วมากินกับพุ่นเด้อ ข้างไป น้อยเมื่อแล้วไปซบไก่ให้ไอ้แขกก่อน
จะห้ามซื้อเหรอกลับไป ส่งเรา ที่ห้ามซื้อไว้ให้เรา
กิโลเก้าสิบบาท ไปนั่งรถลอยๆ
จากตัวหมูมันไม่ใหญ่
ตัวหนึ่ง หากซื้อมันนั่นชีมาจักสี่ห้าตัวนี่นะ คอยเสียมาไว้ก่อน
ตัวของผายชื่อชื่อชื่อบันได
มาไปเบิ่งกันมาดู
มันโด่งพุ
ในทางเขานี่
น้องคิดว่าจะแบบว่าไปหา
แล้วรถตู้น่ะเด้
ทางข่าวทางผ่านนี้
เออ
อืม
คิดว่าไปหาซื้อแบบว่าเอามาคั่วขาย
ก็
ชื่อแม่มันบอก
ซื้อมาแล้วขายเป็นตัวเด้
ชื่ออีแม่มันนะ
เครื่องนั่นตัวใหญ่นั่น
อืมตัวราคาหกพันนะ
บ่
เดี๋ยวนะ
เราอยากให้หาพันอีด่างนะ
คือป้อยบอกตัวป้อยหรือตัวทอบ
เออตัวปอยนะ กับอันตัวเครื่องน้อยๆผู้เล่นสี่หาตัวนั่น
อืม อาเบิร์ด
เอาเบิด มันเหลือสามตัวช่วงนั้นนะเขาเอาไปแล้ววันที่สอง ในตัวด่างนะมันจะมาเลี้ยง กลุ่มมันหรือเปล่ามาเลี้ยงเบิ่ง มันมียายมันกินกับเขียมันกิน
อืม อะไรนะเลย แต่ว่าเอ้ยหากินดูอยู่ก็กินไม่กินแต่ว่า
เนาะ มื้อหนึ่งเท่าได้เทื่อกูสิบ่อิ่มย้อนบ่
อืม
เอาอยู่
<laughs>
งานได้จังนาทีละ
เพลงกับพังอยู่เฮือนเขาโอ้คือสิโทรไวแท้
กายหนาไปแล้วพี่น้องเอ้ย สิบเอ็ด
หืม
สิบเอ็ด หน่อยจังหน่อย
พอบ่แห้ง
เย็น
ลวกอีก
ยังหลับอยู่
ได้เลยค่ะไอ้ชิ้นแต่มัน
พ่อใหญ่อันนั้นแหละพ่อใหญ่ป่านพ่อใหญ่อีหยัง
ไอ้แขกส่วนมากไอ้ติดไปขายอยู่กันเราเห็นนะ
เออแล้วเอาคันมีคนมาหาไปนะเราก็ เออ แม่นคันบ่มีคนมา
เพื่อนว่าบ่ฮ้อนเราบ่เฮ็ดบ่เนาะฮ้อนแล้วเราบ่เฮ็ดบ่เนาะเฮ้ยจะเฮาไปขายเพิ่นว่า
เจ้าก็สิเริ่มเฮ็ดอยู่ดอก
ฮ้อนหนาวก็คันอยากได้เราก็เฮ็ดแต่ว่าเพิ่นน่ะ
แม่นคันมีคนมาหับอะไรเดี๋ยว
สิคะ
ตูนยำออกไหมลูกมาพี่
สิขายเป็นอยู่บ่ข่อยเว้าใส่เพิ่นว่าสิบ่ลุกบ่
มาพี่เลย บ่ลูกดอก
สิลุกหยังมันวะ
นั่งลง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 
หึ
นั่งลงเลย
ลองเบิ่งนางว่ะ จั่งสิรู้
มันกับบัวลูกดอกโลนึงนะมันก็ได้บักลายๆนะที่จะสิไปตัก
อ้าวว่าแล้วคันตักบ่เป็นแล้วลุกเพิ่นว่า
อืม
หมูเราก็ไปตักเลยขนาด
นะคะ กินแล้วละค่ะนี่กันนี่แหละเนาะ แล้วพี่น้องเอ้ยซุ่มแซ่บแม่ปลาสักเล็กน้อยจำวันนี้ไก่ตูดเบิดมือจ้างาตูดจ้า
จ้า
ไปพี่น้องอำลาพระจากที่ตามพี่หนากันแล้วกันพี่น้องสวัสดีค่ะ
จ้าไปแล้วสบายดีจ้า
นะคะ อืม